สวัสดีครับ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ วันนี้วันที่ 16 นะครับ ผลสลากได้ออกเรียบร้อยนะครับ รัฐบาลนะครับ เลขที่ออก 3 ตัวบน รางวัลที่ 1 367 366 นะครับ ล่าง 21 นะครับ 3 ตัวหน้า 331 นะครับ แล้วก็ 3 ตัวครั้งที่ 2 011 นะครับ แล้วก็ 3 ตัวครั้งที่ 3 นะครับ 421 นะครับ แล้วก็ 3 ตัวครั้งที่ 4 นะครับ 618 นะครับ ใครที่ถูกผมดีใจด้วยนะครับ แต่ชุดที่ผมคัดไว้นะครับ ที่เอาสูตรกับสูตรมาจับชนกันนะครับ วันนี้หลุดนะครับ หลุดอีกแล้วนะครับ แต่สูตรวิ่งอะไรมันก็เดินดีนะครับ แต่สูตรของผมนะครับ มันไม่มี 1 กับ 6 นะครับ ก็เลยจับคู่กันแล้วมันไม่มีนะครับ เนี่ย 20 ออก 21 นะครับ แล้วก็ 73 ออก 63 นะครับ 6336 นะครับ ก็เฉียดไปเฉียดมานะครับ งวดหน้าก็มาแก้ตัวลุ้นกันใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ใครจะสู้ต่อครับ ผมคนหนึ่งนะครับ ที่จะสู้ต่อไม่ยอมแพ้นะครับ กับเรื่องอย่างนี้นะครับ เรามาดูสูตร 25 ชุดนะครับ ผมว่าจะสูตร 25 ชุด ผมจะหยุดทำแล้วนะครับ วันนี้ไม่ผ่านนะครับ ไม่เข้านะครับ 336 นะครับ กับ 21 ครับ วันนี้ไม่มีนะครับ ไม่เข้านะครับ ผมว่าจะหยุดก่อนนะครับ แล้วก็จะคัดเอาสูตรวิ่งนะครับ ที่แม่นๆ นะครับ มาลงให้นะครับ อันนี้สูตรพระเอกนะครับ สูตรพระเอกก็ 6 กับ 9 ถือว่าตัวเดียวกันนะครับ แต่เน้นที่ 9 นะครับ 6 ก็เป็นตัวรองนะครับ ถือว่าถูกนะครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ 336 ล่าง 21 นะครับ ถึงงวดต่อไปค่อยมาดูครับ ค่อยมาเจอกันนะครับ งวดต่อไปนะครับ กับสูตรพระเอกนะครับ แล้วก็ม้าสีหมอกนะ ม้าสีหมอกนะครับ ให้วิ่งล่าง1นะครับมาที่1จริงนะครับ แล้วบนก็คู่เด่นเข้านะครับ3กับ6นะครับคู่เด่น นี่ครับ คู่เด่นนะครับ เข้า3 6นะครับ แต่ล่างให้มา1 3นะครับออก2 1นะครับก็เฉียดไปนะครับ ของม้าสีหมอกนะครับ คลิปหน้าเรามาเจอกัน กับม้าสีหมอกนะครับ ก็ มาดูอีกสูตรหนึ่งครับที่แม่นนะครับแม่นขั้นเทพนะครับเลขวิ่งนะครับ3 6 7 3 3 6นะครับ ล่าง2 1นะครับ เข้าที่2ด้วยเข้าที่3ด้วยนะครับ สูตรนี้เดินดีนะครับ ไม่ปักหลักนะครับมาได้ทุกหลักมาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ ครับเดี๋ยว คลิปต่อไปเราก็ค่อยดูกันนะครับ แต่คลิปต่อไปก็ เดี๋ยวเราจะดูม้าสีหมอกนะครับ นี่สูตรหนึ่งครับ สูตรนี้ไม่เข้านะครับผมว่าจะสต็อปเอาออกไปเลยนะครับไม่เข้านะครับ ขอ เดี๋ยวหยุดนะครับสูตรนี้จะหยุดก่อนนะครับ คัดออกเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะคัดสูตรให้มันเหลือน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเข้านะครับ ได้0กับ9เหมือนกับสูตรพระเอกเลยนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ สูตรนี้ผมจะเก็บไว้นะครับ ค่อยมาดูกันอีกรอบนะครับ อันนี้ก็ มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะไม่ปักหลักนะครับ อันนี้ รู้สึกว่า6กค67นะครับ3 6 7 3 3 6ล่าง2 1นะครับ เข้าทั้ง2ตัวเลยนะครับ เดินดีนะครับ เดินดีนะครับ ยังไม่หลุดเลยนะครับ อันนี้สูตรวิ่งล่างนะครับ ที่แบ่งปันมานะครับ งวดก่อนได้8งวดนี้ได้3นะครับ แต่งวดนี้3ดันไปขึ้นข้างบนเลยครับ เลยจับไม่ถูกเลยนะครับ 3 6 3 6 7 3 3 6ล่าง2 1นะครับ เข้าที่3หลักร้อยหลักสิบบนนะครับ ถือว่าผิดนะครับ ไปเข้าบนนะครับ ถือว่าผิดนะครับ อันนี้เป็นสูตรล่างนะครับ ครับ คลิปหน้า เรามาเจอกันมาสี่หมอกนะครับ แล้วก็ผมขออภัยด้วยครับ ที่งวดนี้ ทำไม่สำเร็จนะครับ เพราะสูตรของผมนะครับ มันไม่มี1กับ6นะครับ แต่6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ แต่ส่วนมากผมจะ เอาตัวเด่นไว้ก่อนนะครับ ตัวเด่นก็คือ9นะครับ เลขรองก็คือ6นะครับ ก็นึกไม่ถึงเหมือนกันนะครับ ถือวันนี้ก็ จับสูตรแล้วก็ไม่ผ่านนะครับ ผมขออภัยคนที่เข้ามาดูด้วยครับ ที่ทำไม่ผ่านนะครับ วันหน้ายัง ลุ้นกันใหม่นะครับ ครับคลิปหน้า เจอกัน ม้าสีหมอกนะครับครับ คลิปนี้ก็ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับทำใจก่อนครับ